สวัสดีค่ะคุณ<อ>ตาคุณตาชื่ออะไรนะคะคุณตาชื่อสําเริงเรืองเวหาค่ะอายุเท่าไหร่คะอายุ77ปีจ้ะค่ะก็ค,คุณตาป่วยเป็นโรคไตแล้วคราวนี้คุณหมอก็จะเอาไว้นอนโรงพยาบาลคือเป็นระยะที่ห<ะ>้าก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์อูมิเนี่ยค่ะก็เลยลองกินดูแล้วก็พยายามควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ไม่ให้กินพอกลับไปตรวอีกทีมันก็ขึ้นมาเป็นระยะที่สอง ซึ่งทุกคนเขาก็ตกใจกันว่าทําไมทําได้ขนาดนี้เขาก็ชมว่าลูกดูแลดีแต่เราก็ว่าเป็นเพราะผลิตภัณฑ์อูมิค่ะได้ทําให้ตาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังโอเคอยู่ระบบไตก็ยังโอเคจนคุณหมอบอกว่าถ้าไปเจาะเลือดอีกทีจะให้เลิกกินยาโรคไตแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเพราะกลัวเรื่องโควิดยังไม่พาคุณตาไปโรงพยาบาลค่ะตากินตัวนี้มากี่ประมาณนานสองปีแล้วค่ะ ประมาณสองปีแล้วตอนที่ไปหาไตาระยะห้านี่เขากี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่ค่าไตาพอจําได้ไหมคะอืมจําไม่ได้แต่ก็มีเอกสารอยู่นะแต่ตอนนั้นระยะที่5้าคือคุณหมอจะเอานอนโรงพยาบาลเพื่อทําการฟอกอ่าแต่คราวนี้ทางลูกก็ได้เซ็นปฏิเสธการรักษาเพราะคิด<ต>ว่าถ้าฟอกตาก็ไม่อยู่อ่ะ<ม><ม>อยู่ได้ไม่ถึงขนาดนี้ก็เลยว่าเออ เอากลับมาแล้วก็มาดูว่าจะกินอะไรกันจนมาเจออุ้มิเนี่ยแหละค่ะว่าเออตอนแรกฉี่แกก็เหม็นเน่าเนาะกลิ่นเน่าเลยแล้วแกก็ไม่มีแรงเหมือนหมดแรงไปเฉยยืนกล็ล้มพอได้กินไปสามวันฉี่แกใสขึ้นดีขึ้นผิวจากดำๆเหมือนหนังทางครกมันก็ดีขึ้นอะ,ะทุกอย่างก็ดีขึ้นเหมือนตอนนั้นที่ตาเข้าโรงพยาบาลก็คือเหมือนตานอนเคลียอย่างเดียวใช่เหมือนไม่มีแรง ไม่มีแรงแล้วผิวก็ดําแห้งๆแล้วก็ไม่มีแรงเหมือนมันหมดแรงอ่ะตายแกเองอ่ะนะแล้วตามีโรคประจําตัวอื่นไหมคะคุณพี่ตอนนี้ก็เป็นโรคหัวใจก็เพิ่งเริ่มกินผลิตภัณฑ์ภูมีสีเหลืองกำลังเริ่มกินกันอยู่เป็นมานานหรือ,อยังคะหัวใจเนี่ยหัวใจนี่มันเป็นก่อนโรคไตหรือ,อยังไงเอ่ยใช่แต่เพิ่งจะไปตรวจเจอกันเมื่อปีหนึ่งเอาไปทําแต่ก็ยังไม่ไม่รักษาต่อนะคะ แล้วเรารู้ได้ไงอะคะว่าที่เป็นท,ที่ที่ตาบอกว่าตาหัวใจไม่ดีอาการเริ่มต้นของที่บอกว่าเออหัวใจไม่ดีอตอนแรกก็น้ํามันท่วมปอดอากาศนาหนาวๆนี่เน,นี่ยพอน้ํามันท่วมปอดพอไปเข้าโรงพยาบาลหมอเขาเอคโคหัวใจหนเขาบอกว่าใช่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอความดันในห้องหัวใจเนี่ยมันผิดปกติอครัวน,นี้ก็เลยพอออกมาจากน้ําท่วมปอดก็เลยไปทําการเอคโคหรือไปเสียงเงินเอกชน อไปแอคโครู้ก็เลยได้รู้ว่าเป็นจริงๆ mm hmm. ก็คือว่ามันจะเป็นก่อนหรือหลังโลกไตอันนี้พี่ไม่รู้นะ mm hmm. แต่รู้ว่าตอนนี้ก็คือว่าเราก็กินอาหารเสริมของอูมิตัวสีเหลืองตาคุณตาก็ดีขึ้นนะ mm ่ะ hmm. พอกินน้วแกก็หายใจดีขึ้นจากที่สะท้อนมากๆ mm hmm. เหนื่อยมากๆมันก็ดีขึ้น mm hmm. ก,ก็ก็จะกินอย่างเนี้ผ่าไปเรื่อยๆ mm hmm. แล้วตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าโควิดเนาะใช่ ยังไม่ได้ไปตรวจเช็คเกี่ยวกับเรืเ่องไตค่ะส<ฆ>่วนเรื่องหัวใจก็คือว่าคุณหมอก็ให้ยาเกี่ยวกับเรื่องไขมันเกี่ยวกับเรื่องละลายริมเลือดมาตอนตอนนี้กินยาตัวไหนอยู่บ้างคะก็มีละลายริมเลือดแล้วก็ยาไขามันแล้วก็โรคโรคไตแต่ถ้าไปอีกหมอบอกว่าเจาะเลือดปุ๊บทำไงก็จะต้องเลิกยาเลิกโรคไตออกไม่ไม่กินต่อเแล้วเพราะป้ามีแค่ริมเลือดก,กับไขมัน ความดันไม่ต้องเพราะความดันดีความดันปกติค่ะความดันปกติพื้นฐานแกเป็นคนแข็งแรงไปผ่าหลังมาถึงได้เป็นไตเนี่ยแผลติดเชื้อไงผ่านานหรือยังคะพี่โอ้ยตั้งแต่อายุเจ็ดสิบเอ็ดมั้งกี่ปีแล้วคะนี่เจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ดเจ็ดเจ็ดก็หกปีหกปีอ๋อหกปีตก่อนไปผ่าหลังเพราะว่าติดเชื้อหมอเลยต้องสั่งยาแก้อักเสบแบบรุนแรงระดมกันขนาดหนักเพราะแผลติดเชื้อเยอะผ่าเยอะไง ติดเชื้อแล้วก็เลยต้องแบบอ,อั<า>ดยาอัดยาเนาะนั่นแหละร่วงเลยพอพอพอเดินได้หายจากภาวะติดเชื้อแล้วรอดมาได้ไตเลยก็เป็นโรคไตออมันมันเหมือน,นกับมันทําให้เป็นแบบเนี้ยเอาแล้องให้คุณตาพูดหน่อยวันตอนนี้คุณตากินอย่างละกี่ซองต่อวันนะคะกินอย่างละกี่ซองต่อวันวันละซอง,ส,องสีเขียวซองหนึ่งสีเหลืองซองหนึ่งออแล้ว ข้าวนี่ตากินสามมื้อไหมคะหรือยังไงเอ่ยหรือกินเฉพาะมื้อที่อยากกินสามมื้อสามมื้อหมูไม่ได้ยินต้องพูดดังๆข้าสามมื้อหรือเปล่าสามมื้อเออเอาตากินไอ้นี้ให้หนูดูหน่อยเผื่อคนดูหน่อยคนรู้ว่ากินง่ายกินยากกินง่ายยังไงรสชาติเป็นไงคะตารสชาติเป็นไงมากฮะอร่อยหวาน กินกินกินง่ายใช่ไหมคะกินง่ายไหมพ่อง่ายมีฟันน้อยก็กินไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องเคี้ยกินแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะก็วันหนึ่งก็อ่าวันละอวันละอย่างละหนึ่งซองอูมิสีเขียวเนงแล้วก็ตัวเอสไอทีสีเหลืองเนึองอันนี้เราทานสั่งทานกันมาจะสองปีแล้วนาอพที่เนาะจ้ะ แล้วคุณยายทานบ้างไหมคะทานกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ please subscribe to see new video